สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Honor of Kings คลิปนี้มาสามคนเลย มาจากอ่ามากับท่านผู้ชมที่แอดมาจาก YouTube นะครับ แล้วก็มากับมือฟาร์มอันดับหนึ่งจาก อาร์ โอ วี เป็นผู้แข็งแกร่งจาก อาร์ โอ วี นะครับ เล่นหยุนหญิงหยุนหญิง อันนี้เป็นเด็ก เด็ก เด็กบ้านผม หยุนหญิง เขาบอกว่าเขาเล่น อาร์ วี โหดมากหยุนหญิงเนี่ย เจอแองเจล่านะครับ ไม่รู้จะล้วงได้หรือเปล่า เข้ายากอยู่นะ ล้วงยากอยู่นะ หมายถึงฟาร์มผมนะ อ้าว เห็นปอ เรียบร้อยไป เออเหอ เจอนักลาด เอาต่อเลยไหมล่ะ เฮ้ยผมมีสตันนะ เจอเขาให้ เจอเขาให้ โอ้โห ไม่เข้า damage ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวรอเลนเลทก่อน จะได้รู้ซึ้งถึงพลัง อ้าว เรียบร้อยเลยครับ งานนี้จบไม่สวย เฮ้ย ยิงเพื่อนผมเลย เอ้ย มันมาแล้ว อันติมาแล้ว แต่ก็เหมือนไม่ค่อยมีอ่ะ ช่วงแรกๆ เดี๋ยวดูนะเข้าไม่เข้า ดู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  จึก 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 โอ้โห ลดไปสักขีดไหมว่าเลือด หรือว่าเราไม่มีรูนกับเขาวะเนี่ย เดี๋ยวสตันให้ จึกเขาให้ เอาละ เอาให้หมด เอาแก๊ง นั่นแหละ โอ้ย เกือบสู่ขีด เฮ้ย สามคน มายัง หญิงหญิง โอ้ย ไม่ได้ว่ะ ต้องถอยแล้วเพื่อน เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว สตัน สตันให้ จึก เฮ้ย เอาเมด เอาเมดสิ เฮ้ย เฮ้ย นั่นเมดจะตายแล้วนะไง โอ้โห โดนแครี่ยิง
To my creator.
ท่าทางชักไม่ค่อยดีแล้วนะครับ สกอร์เราเจ็ดเก้า อ้าว หิวขนาดนี้ โอ้โห ไม่แรงเลยว่ะ แล้วจะโดน โอ้โห จะโดนงัด อือหือ กะว่าชุดเดียวดับไหมเนี่ย เนี่ยครับ ไม่ ไม่ได้อัพรูน
Together?
ต้องรอของแล้วอะถ้าตัวไม่มีรูนี่ต้องรอของเต็มๆเลยเนี่ย เฮ้ยสตันแล้ว อันติไปนั่นแหละเฮ้ยเริ่มมาแล้วของเริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมออกสมุดดูดเลือดนะครับ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อย มาแล้วจึ๊บ เดี๋ยวขี้เกียจผมขี้เกียจกลับบ้านอะ ขี้เกียจวาร์ปกลับไปเติมเลือด ออกเลยออกสมุดดูดเลือดแทนแต่มันจะไม่ค่อยแรงอะดิ แต่เราจะเติมได้บ่อยครับ ถ้าเราวาร์ปกลับบ้านบ่อยมันก็แบบจังหวะทีมไฟเราเติมไม่ทัน
I just want everyone to be happy.
เอาไหมล่ะ เปิดดิเปิดดิเปิดไม่ได้อีก เออมันจะเปิด เฮ้ยถอยถอยถอย ปักเขาให้ ปากสตันเดินไปไหนล่ะ ให้มันฉีด เอาดิครับมาดินั่นแหละ เพื่อนเราเกิดแล้ว โอ้โหมันรู้เว้ย มันรู้ว่าผมจะสตันรีบฟิกเลยอะ
No heart means no pain.
รอมันมา รอมาชำแหละ เฮ้ยผิดตัว เฮ้ยนั่นแหละเจ็บอยู่เจ็บอยู่ เอาดีครับสตันเอ้ย เอาให้หมด เอาให้หมดอือหือเข้าไม่ถึงเมด เอาไม่กลับไอ้นี่ไม่กลับ สตันไปหนึ่งดอก หลบหลบเดอะแมทริก แล้วก็ปล่อยอันติไป <laughs> ต้องรอให้มันยิงเลเซอร์ก่อนนะครับตอนที่มันยิงเลเซอร์อยู่มันมีเกราะไงเราต้องรอให้มันยิงให้หมดก่อน มาแล้ว ไอ้นี่ไม่เข็ดนี่หว่าเนี่ย ไม่เข็ด ของผมมีแล้วมันแรงเลยนะ ชุดเดียวหาย ตอนต้นเกมนี่แบบไม่ค่อยแรงอะ
How do people bond with others?
เพื่อนเปิดแล้วอะสตันให้อีกทีนึงนั่นแหละ ตามไปเก็บงานให้หมด ซุนสร้างเซียน ไวโอ ไวโอ เล่นดีนะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นแบบตายเลยอะ เฮ้ย มันมีเกาะอ๋อไม่เข้า พลาดเลย อันติพลาดเลย เดี๋ยวลองผู้หญิงซุนหน่อยไหม ดวลกันหน่อยไหม
Can't be unhappy.
โอ้ไม่ได้ เอ้า โอ้โห เวนเลย เฮ้ย มันจะตายแล้ว เฮ้ย ทำอะไร นี่ไงล่ะ หายไปซะ ตัวนี้เล่นง่ายเล่นมันนะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นนะ
How do people bond with others?
เออ ง่วงแล้วอ่ะ รอเพื่อนมาเติมก่อน แล้วเราจะบุก จะเอายังไง
Means new pain.
เราจะเอาบัฟก่อนไหม หรือยังไงอะไรยังไง เอาบัฟก่อนก็ได้ โอ้โห มังกรตีแรงว่ะ หรือว่าเราอ่อนแอเกินไปวะ จุดเลือดก่อน ว้าว มันเอากันแล้ว มันเอากันแล้ว หายไปซะ หายไปซะ หายไปอีกซะ หมดเรียบร้อยเลย
Design.
ชาวแก๊ง หมดทั้งแก๊งแล้ว เรียบร้อยครับ ชนะแน่นอน ไม่เหลือ ดูป้อมเนี่ยยุบเลือดยุบอย่างน้ำอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ เลยเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้อาจจะไม่ฮานะครับ ไม่ค่อยฮาเพราะว่ามันดึกแล้วมันง่วง มันง่วงอะ จะหลับแล้วเนี่ย
Everyone to be happy.